สวัสดีครับพี่น้อง อีป่ายซื่อเช่นเคยจ้ะ ข้าวเย็นครับวันนี้ กินตั้งแต่บ่าย 3 โมงเลย พัก แล้วก็ขออนุญาตใช้มือนะครับ ข้าวน้อยหนึ่งพี่น้อง กินข้าวบ่หลายครับผม น้ำลายแตก น้ำลายเหี่ยแล้ว น้ำลายเหี่ยแล้ว คลุกพริกผงคือเก่าครับผม <laughs> กับมักกะลี แล้วก็กระเจี๊ยบ ขึ้นฉ่าย แล้วก็น่องไก่ย่างครับผม ทุกคนจะสังเกตว่าผมเป็นจั่งใดคือยังกินแบบนี้บ่อยเนาะ ไขมันในเลือดสูงครับพี่น้อง มันช่วยได้ มันช่วยได้ มันก็ช่วยได้ อยู่ไต้หวันมันซื้อตลาดสดมันถูกดีพี่น้อง สองหัวใหญ่ๆ 50 บาท กระเจี๊ยบนี่ก็หัวแต่มี ผมไปเบิ่งมื้อนี้ กินรสจืดๆ ไก่นี่ก็ทอดบ่ได้ ต้องเอามาย่าง ก็มีน้ำมันอยู่หน่อยๆ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก แซ่บเสยพี่น้อง สิให้ดีกินอกมันพี่น้อง มันบ่มีมัน เขาก็ลดให้ลดมันลดหยังเนาะ ข้าวก็กินได้น้อยๆ กินได้บ่หลาย อาศัยผักหลายๆ ผมก็ไปเสิร์ชเบิ่งทางกูเกิลเอาแหละพี่น้อง ก็บ่ได้เก่งบ่ได้หยังดอก บ่ได้มีความรู้ทางด้านนี้ อาศัยกูเกิลเอา อาศัยยูทูบเอา เพราะว่าผมเซากินยา ผมจะมากินแบบนี้นะ แล้วก็ออกกำลังกายซุมื้อ วันละ 30 นาที ส่วนมากเน้นปลาครับ แต่มื้อนี้หิวไก่ก็เลยซื้อมา บ่ได้ย่าง ทอดเอา เอ้ย บ่ได้ทอด ย่างเอา แซ่บเสยพี่น้อง เยี่ยม